ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC สหายสายช่างนะครับกับเพื่อนช่างนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปล้างคาบูเรเตอร์นะครับอันนี้เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วคือปรับจูนนะครับ ปรับจูนเครื่องยนต์ติดปกตินะครับ แล้วก็จะถอดมาล้างทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับมาดูกันนะครับทีแรกนะครับ เปิดฝาตัวนี้ออกมาแล้วก็ เอาตัวนี้นะครับไปล้างนะครับทำความสะอาดนะ นี่แล้วก็ถอดเบอร์8ตรงนี้2ตัวนะครับเดี๋ยวให้ดู ปั๊บเข้าไป ใส่ลงไปในนี้นะครับ แล้วก็ ดึงชุดนี้ออกมา อันนี้เขามัดไว้นะครับก็ มีหกเหลี่ยมข้างล่างนะครับ หกเหลี่ยมอยู่ข้างใต้นี้นะ มีหกเหลี่ยมอยู่2ตัวนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสั้น มุมนี้จะเป็นตัวสั้นนะครับ มุมนี้เป็นตัวสั้น ถอดออก แล้วก็ตัวยาวจะอยู่ข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้นะ นี่ข้างล่างตรงนี้นะตัวนี้ตัวยาวครับ ถอดออกได้เลย ใครจะถอดหกเหลี่ยม2ตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับใครจะถอดเบอร์8ก็ได้นะครับดึงออกมานะครับ นี่นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับถอดออกมาแล้วก็แยกนะครับ อันนี้ตัวสั้นอยู่ตัวนี้ตัวยาวอยู่ตรงนี้นะครับเก็บ ถอดชุดสายน้ำมันนะครับ สายน้ำมันเริ่มแข็งแล้วนะครับอันนี้ก็จะ เปลี่ยนให้เลยนะครับ ไม่ออกแล้ว ครีม โอ้ถอดยากเหมือนกันนะเนี่ย เอาหนีบให้ขาดไปเลย นี่ไง ไม่ออกใช่ไหม ขาดไปเลย ทีนี้ก็ เอาจุกยางตรงนี้ออกมาครับ อันนี้เขาหยอดกาวไว้ครับผม โอ้อันนี้ สายนี้เริ่มแข็งแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ นี่ครับ เตรียมเปลี่ยนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเลื่อนไปแบบนี้นะ เลื่อนไปแบบนี้นะครับ นี่ก็โผล่ขึ้นมานะดึงออกแบบนี้ปล่อยนะ ทีนี้ไขชุดนี้ถอยออก มา ถอยออกมาเลยนะครับ ถอยออกมาให้สุดนะครับ แล้วก็ไขตรงนี้ออก มาคลิปจะยาวนิดนึงนะครับ ก็ทำความเข้าใจบางทีช่างรุ่นใหม่ๆยังไม่เคยถอดก็มีนะครับ นี่ แล้วก็ดึงขึ้นเลยครับดึงขึ้นมาแบบนี้นะ เนี่ยหน้าตานะครับแล้วก็ใช้น้ำมัน ล้างข้างนอกก่อนนะครับ ฉีดไปเลยนี่แบบนี้ ชโลม เวลาเป่าอย่าเป่าเข้ารูใดรูหนึ่งนะครับเป่าข้างนอกแบบนี้นะ เป่าเฉพาะข้างนอกนะครับนี่เป่าแบบนี้ เป่าเฉพาะด้านนอกนะ ห้ามเป่า ตรงนี้ห้ามเป่า ถ้าเรายังไม่ถอดชุดนี้นะครับเพราะว่าผ้าปั๊มข้างในจะขาดนะครับผมโอเค รู้เรื่อง ทำความสะอาดภายนอกเสร็จนะครับ ถอด4ตัวออก นี่4ตัวนี้ถอดออกได้เลยนะ พอดีสว่าน แบตเตอรี่ ชาร์จแบตอยู่นะครับก็จะช้านิดนึง ถอดออกมา ล้างทำความสะอาดนะ ชุดแยกก็ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้านะ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับผม นี่ แยก อันนี้ก็แยกออกนะครับผ้าปั๊ม ยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่นะผ้าปั๊มใช้ได้นะครับโอเค เราก็ ถอดเลย มา นี่แยกออกไว้นะครับ ตัวนี้ก็ แยกออกไว้นะครับ ออกหมดก็เอาออกหมดมาแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ทีนี้ก็เริ่มเป่าได้นะครับ ทำความสะอาดเป่าได้เลยนะครับทีนี้รูไหนก็เป่าได้นะถ้าเราถอดเสร็จแล้ว เป่าทุกรูนะครับนี่ เป่าเลยนะครับทุกรู อันนี้เครื่องทำงานปกตินะครับ ไอตัวนี้ก็คือกรองนะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะนี่ ใส่กลับคืนไว้เลยนะครับนี่ เป่าแค่นี้นะครับเพื่อนช่าง ตัวนี้มาดู อันนี้จะเป็นชุดดึงน้ำมันขึ้นมาจากถังนะครับ เป่าตรงนี้นะครับปึ๊บ เป่ารูนี้นะครับลมจะออกมาทางนี้นะครับ แบบนี้ เนี่ยจะออกมารูนี้นะครับ โอเค ถ้าเป่ารูนี้ ลมจะมาออกข้างๆนี้ครับ นะเรียบร้อยตัวนี้ มาดูชุดนี้ เป่ารูนี้นะครับ เป่ารูนี้จะมาทะลุ ฝั่งนี้นะครับนี่แล้วก็เป่าย้อนกลับ เป่าย้อนกลับรูนี้นะครับ ก็จะมาออกรูนี้นะโอเคประกอบกลับนะครับ ประกอบกับอย่างเร่งด่วนเลยนะครับปึ๊บเข้าไป นะครับ ส่วนตัวผมนะครับตัวนี้ผมไม่ค่อยใส่นะ ผมไม่ค่อยใส่นะมันจะมาดันตรงนี้ไงเห็นไหม อันนี้เดี๋ยวผมเอาออกเลยก็แล้วกันนะครับ ท่านอื่นจะทำยังไงผมไม่รู้นะครับแต่ผมไม่ใส่นะ แหวกแนวนะครับตัวนี้จะมาดุลผ้าปั๊มเห็นไหมครับผ้าปั๊มจะโก่งนะครับแล้วก็สึกหรอเร็ว อันนี้ขอแหวกแนวนิดนึงนะครับก็ประกอบกลับเข้าไปเลยนะครับ นี่ ใส่ผ้าปั๊มนะครับ นี่นะ ผ้าปั๊มนะครับรูบนจะอยู่ตรงนี้นะครับใส่เข้าไปปั๊บ นี่ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ โอเค ทีนี้ก็เหลือ ยางแยกนะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวผมไปหยิบ ของก่อนนะครับ มาแล้วครับ ยางแยกนะครับ ยางแยกเราก็จะกดลงไปแบบนี้นะครับ กดลงไปเอาออกเลยฮะ นี่ออกมาทิ้งเลยครับตัวนี้เริ่มสภาพไม่ดีแล้วนะ ใส่ตัวใหม่เข้าไปให้ลูกค้านี่ครับ แต่น็อต เตรียมตัวนะครับโอ้ล่วง มาแล้วมาแล้ว ใส่เข้าไป นี่นะ ไขน็อตเข้าไป ขั้นตอนก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับ ล้างประกอบคาร์บูเรเตอร์นะครับเพื่อนช่างนะ ง่ายๆเลยนะครับ คลิปนี้ว่าจะทำสั้นๆก็น่าจะยาวนิดนึงครับผมก็ รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับอาการอื่นนะครับ อาการนี้ ก็คือ เร่งแล้วก็ กำลังจะตกลงนะครับ สตาร์ทติดนะครับ แก้ไขแล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ปรับจูนเข็มเร่ง ก็ทำไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบกับนะครับอย่างเร่งด่วนนะครับ เพื่อให้คลิปนะครับ มีเวลาที่สั้นลงครับผม นี่สำหรับตัวนี้นะครับ เราจะ เอาไว้ตรงนี้นะ ตรงกึ่งกลางหัวน็อตนะครับทุกเคสนะครับผมจะบอกเพื่อนช่างแบบนี้ หมุนไปเรื่อยๆหมุนเข้านะครับ ปึ๊บนะครับนี่ก็จะมาตรงนี้แล้วนะครับนี่ ให้กึ่งกลางนะครับผม เปิดอากาศนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับดึงมารอเลยนะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้มานะครับแบบนี้ นะ แล้วก็ผลักเข้าไปข้างในนะก็จะได้แล้วนี่นะครับแบบนี้ ประกอบกับครับ แล้วก็ใส่ชุดสายนี้ใหม่นะ ตัวนี้น่าจะไม่ตรงรุ่นนะครับ เพราะว่ากรองตัวนี้จะใหญ่นิดนึง ให้ดู กรองขาดแล้วตัวนี้ ไม่ออกนะ อันนี้ก็เปลี่ยนชุดสายก็จบแล้วนะครับสำหรับวิธีล้างคาบูเรเตอร์นะครับก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเพื่อนช่างครับ สวัสดีครับ